หนีตายโมกาดิชู
ไคลแม็กซ์นี่ระดับหยุดหายใจครับ
มันเดือดมากครับลุ้นจิกเบาะ
สมศักดิ์ศรีกับการเป็นหนังเกาหลีที่ทำเงินสูงสุดของปีมากครับ
ไม่แปลกใจทำไมเป็นหนังที่เป็นตัวแทนเกาหลีเข้าชิงออสการ์ด้วย
ลุ้นมากครับ แล้วเขาไต่ระดับความลุ้นตั้งแต่ต้นจนจบเหมือนแบบกราฟพุ่งขึ้นนะฮะ ลุ้นระทึกจนแทบแบบหายใจไม่ทั่วท้อง
คือเดือดมากแบบว่าตั้งแต่ดูหนังมาในช่วงโควิดนี้คือส่วนตัวยังอาจจะยังไม่เจอเรื่องไหนทำได้เดือดเท่านี้มาก่อนและเทคนิคการถ่ายทำก็ดีคิวบูระยะประชิดก็สมจริงครับมุมกล้องดูอะไรยังไงไม่มีหลอกคือแบบว่าทำดีทุกด้านครับผม
คือผมดูหลังไม่ติดเบาะนะฮะ <laughs> คือว่าคือเราก็รู้สึกว่าเออมันมันมีเหตุการณ์ที่น่าตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลา
มันมีทั้งความแบบขัดแย้งว่าทำไมเกาหลีเหนือเกาหลีใต้ถึงขัดแย้งกันแล้วในที่สุดทำไมถึงต้องรวมตัวกันเพื่อหนีตายจากที่นี่ที่สำคัญ production ดีมากครับไม่แพ้ฮอลลีวูดเลยครับ
โมกาดิชูหนีตายโมกาดิชู วันนี้ในโรงภาพยนตร์